มาลองท้าดูมันเป็นแบบ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชมเลขดับบนดับล่างกันนะคะ ใครมีเลขเด็ดๆดีๆอยู่ในใจนะคะ ลองเอาสูตรนี้ไปใช้ดูนะคะ เอาเลขดับมาตัดดูนะคะ ถ้าเราชอบ อ่า เลขตัวไหนนะคะ อาจารย์ดีๆดังๆนะคะ เราก็ลองเอาสูตรนี้ไปใช้ดูนะคะ ลองเอาเลขดับไปตัดดูนะคะ เราจะประหยัดเงินได้เยอะนะคะ ถ้ามันไม่ตรงกับเลขดับนะคะ ก็จัดไปอย่าให้เสียนะคะ แล้วเรามาชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาชม เลขดับย้อนหลังกันก่อนนะคะ งวดวันที่หนึ่งตุลาคมค่ะ งวดวันที่หนึ่งตุลาคม วันที่สิบหกตุลาคมค่ะ วันที่หนึ่งพฤศจิกาค่ะ วันที่สิบหกพฤศจิกาค่ะ วันที่สิบหกพฤศจิกานี้เด่นบนหนึ่งกับสามนะคะ รองเก้านะคะ เด่นบนนะคะ หวยออกศูนย์ สาม สอง เจ็ด หก หนึ่งนะคะ เข้าไปที่เลขหนึ่งนะคะ เด่นบนนะคะ ดับบนก็จะเป็นศูนย์นะคะ ศูนย์ก็ไม่มานะคะ ดับล่าง ดับล่างเป็นสอง สองก็ไม่มานะคะ ออกห้าเจ็ดค่ะ เดี๋ยวงวดนี้มาดูกันนะคะ งวดประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะ ว่าจะได้เลขอะไรนะคะ
คือบัตรทักมารู้ว่าเลยว่า
ประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะ
มันพูดแบบนี้นะนะแล้วเขาอะไรนะเขาร้องอ่ะมันไม่ได้ดังเลย
เด่นบนนะคะ หกกับเก้ารองศูนย์ค่ะ ดับบนทุกหลักสี่นะคะ ดับคู่บนก็มีหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม สอง สาม ห้า สาม เจ็ดค่ะ ดับล่างทุกหลักสี่นะคะ ดับคู่ล่าง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก สาม เก้า ห้า เจ็ด หก หก ค่ะ อ่างวดนี้นะคะ เลขดังจะเป็นเลขสี่นะคะ แล้วสูตรก็ว่าไปตามสูตรนะคะ พอดีสูตรดับบนดับล่างมันเป็นเลขสี่นะคะ
ไม่ยังชวนคุยอ่ะไม่ชวนคุยนะ
อ่าไม่ทราบว่าจะมาอีกหรือเปล่านะคะ แต่แต่เลขดับนี่ที่ดูสถิติแล้วนะคะ ไม่ค่อยจะมานะคะ ถ้าดับแล้วนะคะ อ่าส่วนเลขเด่นบนนะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูไปเทียบดูกับอาจารย์ดังๆได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีเลขชอบเลขรักอยู่ในใจที่จะซื้อนะคะ ลองเอาเลขดับนี้ไปตัดดูนะคะ จะประหยัดต้นทุนไปได้อีกเยอะเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะที่เข้ามารับชม และเป็นกำลังใจให้ช่อง Wannaporn Channel นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เก่งแค่นี้แหละกูถ่ายรูปไม่ได้กลัวล้ม
สวัสดีค่ะ รักทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยเงินทองค่ะ สวัสดีค่ะ